ยังดอกปีใหม่จะกินยางให้ยังแค่ดอกลูกโอ้
โอ้แต่แม่นต้องนี่แต่แม่นว่า
เดี๋ยวสมัครคนถึง
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ สวัสดีช่วงเย็นค่ะ เอาพี่หลง ต้อนรับ FC อีกแล้ว รถเขาแลนผ่านกับเฮา สวัสดีค่ะคุณลุง พี่ปีว่าจังไดเฮาสวัสดีค่ะพี่ก้าว
พี่ปีน้อยใจเหรอวะอยากได้พวงมาลัยนะเขา
ปวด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  <laughs>
นั่นพ่อใหญ่พี่ผู้ใดที่ว่าอยากได้ว่าพ่อใหญ่พี่
เนาะนั่นพ่อใหญ่พริกว่าผู้ใดสิบ่อยากได้เนาะพุ่นน่ะจ้าป้าต้อย สวัสดีนะคะ คุณอารีรัตน์ฟ้าคนสวย
อยู่ด้วยกันบ่ได้เบิดทุกคน แม่แม่มึง
เฮ้ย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 
อู้ยมึงชอบเป็นหมายกัน
เฮ้ย
บอกว่า
ยังล่ะน้องดาว
เดี๋ยวมานั่ง
หืม
ได้หรอกขอบคุณเป็นไงเลย
ขอบคุณค่ะ กดไลค์คอมเมนต์ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ดาวบอกว่าท่านอิ่มเด้อเนี่ยโมโหอยู่เด้อเนี่ยฝนฝนสวัสดีค่ะพี่ฝน จ้าป้าต้อย ขอบคุณนะคะที่แจ้งบอกเรานะคะ ฝนตกห้ำเพิ่นบ่เนาะเพิ่นพาน้องพลอยมาบ้านนี่เนาะนี่ <laughs> เย็นจนหนาวเลยค่ะ ขึ้นรถตากฝนมากับแม่วอน ไปติดฝนอยู่ที่ออฟฟิศนะคะ สวัสดีค่ะพี่แขก นั่นนั่น
วันวันอย่าไปเฮ็ดพี่
นั่น นักเลงน้ำพีอีกแล้ว โอ้ที่สมุทรปราการตกสองรอบแล้วอยู่นี่ก็ตกเรื่อยๆค่ะ แต่ว่านี่รอบนี้แรงมากค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่านะคะ ท้องฟ้ามืดครึ้มมาแล้ว ใช่ค่ะ วันนี้ฝนตกทั่วฟ้านะคะ กินบ่อิ่มค่ะ ก็เลยพ่านพีนี่ กินได้ทั้งวันค่ะ เดี๋ยวตอนกลางคืนก็กินอีกนี่
น้ำว่าไรหมาเด้อ
หนาวอยู่ค่ะ เย็นอยู่
อะไร
มาเด้อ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 ดาเอ้ย
เอาดีดี
พี่ปี
แจ้งลงไหมเอากิน
โอ้เนาะพี่ฝนสบายอยู่มื้อนี้น้องบ่ต้องได้เข้าสวนเลย <laughs> มีคนมารดน้ำให้แล้วฟ้ามีตาเขาบอกฟ้าเห็นใจนะคะ ต้องขอบคุณฟ้านะคะ ที่ส่งน้ำลงมาลดหญ้าลดต้นไม้ลดทุกอย่างให้ร่มเย็นนะคะ ให้มีชีวิตชีวากลับขึ้นมาอีกรอบค่ะ หลังจากที่หญ้าแห้งเหี่ยวจากขาดน้ำมานานนะคะว่า
เอายายสม จากพี่ไอติมคนดูเยอะยัง
61ท่านค่ะ
จากพี่ไอติม6ตะกร้า
ขอบคุณคุณพี่ไอติมนะคะ
หรือที่อีกชื่อจริงชื่อ
ต้องหาวิธีบอก
อาริยา อาริยา
อาริยา
ใช่พี่ไอเต็ม
อ๋อ
6ตะกร้าเดี๋ยวจัดให้
ไม่พลิกเอาเถอะไปก่อน
โอเคค่ะ
6เดี๋ยวนะก่อน 1 2ไป ฮะ
พี่ โอ้พี่แขกบ่แม่นมีแม่แหลงอยู่ในบ่แถวนั้นเป็นหยังฝนคือบ่ตกเนาะฝนคือตกทั่วฟ้าอยู่เฮ้ๆหยอกเล่นนะคะ
เอาไปให้พี่เดือนกับแม่แป้ง เอาไปให้มิ่งกับแม่
<laughs> เมืองน้ำขังเต็มอยู่ค่ะนี่มื้อแลงไปไต่กบไต่อึ่งไต่เขียดกันน่ะป่วน น้ำขังเต็มเลยนะคะฝนตก
ไว้นี่ละไว้จะไปที่เดียว
ช่วงเย็นตอนนี้แรงมาก
มา
สวัสดีค่ะพี่ตุ๊ก นึกว่าจะไม่เข้ามาซะแล
ไม่ได้เอาท่านไหนเอาตาแสงเขา
้ วนึกว่าจะไม่ทันสดซะแล้วนะเนี่ยสวัสดีค่ะพี่นวล มานะคะมาเยี่ยมน้องๆช่วงเย็นกันนะคะภาพคือสะดุดเนาะบัดนี้เนาะ จ้าพี่แขกเดี๋ยวหนู ทำให้ เอาของเจ้าของหมดแล้วไปกินน้ำหนองแล้วบัดนี้เอาคนละเทีย
หยุดนะนี่คือการปล้น
ค่ะ เพิ่งว่างจากพนาขอบคุณค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจด้วยจ้า
พี่ปีว่ะ
<laughs> คนละเทือพี่ปีว่ะ โอ้โหกทมตกหนักเลย
ตกมาเลยเนี่ย
อยู่นี่ก็เหมือนเทน้ำลงมาเลยล่ะค่ะเมื่อกี้สุดยอดเลย สวัสดีค่ะคุณหนูป้า จัดแล้วนะคะ6ตะกร้าเมื่อกี้นะคะเด็กๆกินหมดแล้วมาเอาออกในเด้อตะกร้าน้องดาว
เก็บมาเก็บ
สวัสดีค่ะคุณพี่อเล็ก
มาเนี่ย ตามมา มาดิมาเออดิมามาเก็บมาดิมาเก็บมาเก็บเก็บตะกร้ามา โอ้ยเก็บมาดิมา
<laughs>
โอ้ยเก็บมาพอกันเก็บ
อ๋อ
เก็บมา เก็บมาเออเก็บมาเก็บ
ประชาชื่อสักแบบหนึ่ง
เก็บมา เออขออีกเนี่ยขออีกเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยขออีกเนี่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 ย
ตะกร้าเป้าแล้วตะกร้าเป้าแล้ว
ผิดอย่างก็คือดอก
ตะกร้าว่างแล้วตะกร้าว่างแล้วค่ะว่า กินข้าวเย็นแล้วค่อยกลับทีเดียวแม่สมเดี๋ยวเสียดาวเลี้ยงพะนะแม่นบ่ล่ะ
เดี๋ยวดาวสิเลี้ยงพี่ปีบ่
หืม ดาวบอกแต่ผมยังบ่ทันอิ่มเลยดาวว่ะ คาผ่านทางคาผ่านทางแม่สี วันนี้ขี้โพยังไม่เต็มเลยนะ ดาว
ครับ ผู้ใดก็ย่านรัศมีลูกข่อยหมดเนาะ <laughs> รัศมีลูกข่อยเป็นตาย่าน
เอารัศมีเกียงขามเนาะหน้าเกียงขามเนาะรัศมีหน้าเกียงขาม
ปี ปี ปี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  เออ
อืม
โอ้ยโอ้ยขอผ่านกล้องเขาอีกแล้วล่ะเอ้ย
ฝันไม่ถูก
ใช่ค่ะช่วงนี้ไดเอทค่ะไดเอท
ขอโทษ บ่เอ็ดบ่ได้ดอก
มีแต่พอเสมค่ะ กินผู้เดียวตอนเย็นค่ะกินข้าว โอ้เสียดาวรีบไปตลาดเลยไปเลยดาวไปจัดมา กล้วยหรือว่าแคตตาลูกหรือว่าอะไรไปจัดมา <laughs> พี่ปีรอกินเพื่อนอะเพื่อนอะเพื่อนอะเฮีย วันนี้เขาเป็นอาเซียนะคะวันนี้ ตั้งแต่ตี 3ถึงเที่ยงเลยค่ะโอ้ชุ่มฉ่ำเลยเอ้ยสิบ่หงน้ำสิบ่ขังบ่ค่ะน้ำนี่ตกตั้งแต่ตี 3พะนะ เอ้ย ก็ยังดีอยู่นะคะที่ว่าตกไม่มีฟ้าร้องนะคะถือว่าตกสวยงามมาก
ไม่มีลมด้วย
ไม่มีลมไม่มีฟ้าร้องถือว่าตกสวยงามมากเลยค่ะอิจฉาพ่อเสมยังก็กินหลายปันใดกับบ่อ้วน <laughs> คนหุ่นจังสี่ค่ะคนผู้น้อยหุ่นบางร่างน้อยกินปันใดกับบ่อ้วนบ่พี่กินข้าวหมด มื้อละหม้อกับบ่ อ้วนนำหมู่ ลืมบอกตัวล่ะเสียบหม้อข้าวไว้ตั้งแต่พุ่น หุงแลงได้กินเช้าเนาะข้าวก็ได้ <laughs> โอ้ค่ะหนักบ้างเบาบ้างพะนะ เงือดแล้ว รอไปเบิดล่ะค่ะพี่นวลเอ้ยตอนนี้ <laughs> โอ้แสดงว่า เบิ่งสร้างนี่อิ่มคักอิ่มแน่เลยติเนาะเพิ่นจังอ้วนเอาอ้วนเอาเพิ่นน่ะนั่งเบิ่งสร้างซื่อๆก็อ้วนเนาะ พุ่นอ้วนเดมือของดาวๆดาวๆแล้วพุ่น กินหญ้าไปก่อนนะลูก อยากจะให้อาหารน้องๆสนใจติดต่อ ID LINE แม่วอนได้เลยนะคะช่วงเย็นนี้นะคะ พี่ปียังบ่ทันได้กลับบ้านเด้อค่ะรออีกสักพักก่อน รอแม่ๆเลิกงานก่อนพี่ปีก็จะ เลิกเรียนเหมือนกันเพราะว่าวันนี้มาเรียนพิเศษนะคะนั่งเยอะๆเด็กมีความสุขที่สุดเลยตอนนี้ <laughs> ผู้ให้ก็มีความสุขนะคะผู้รับก็มีความสุขนะคะก็ ขอให้ได้บุญกุศล เยอะๆนะคะสำหรับผู้ให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สุขไหนเราจะเท่าเราให้เนาะ แม่สีนางเฮ็ดอีหยัง โอ้ยล้างผลไม้ผู้ใดล่ะสิมา <laughs>
ล้างไว้มื้ออื่นก็ได้ตัว
เนาะ เอ้ยแม่แม่ล้างผลไม้รอแล้วนะคะ <laughs>
แช่ไว้ตั้งแต่มื้อเช้าพุ่นเนาะ
โอ้โห แช่ไว้ให้ดินออก มันแก้วล้างยากนะคะ เออแม่สี อันพี่แขกเราบอกว่า ผัดอันนี้แม่เคยผัดบ่ผัดมันแก้ว
บ่ค่ะ
พี่แขกบอกว่าผัดมันแก้วใส่กับหมูสับอร่อย แม่น อยากลองเฮ็ดเบิ่งแหน่เด้อแม่สี ว่าสิแซ่บบ่ ต้องให้แม่ครัวสีเฮ็ดค่ะนี่
อืม
<laughs>
แซ่บตัวเนาะ
อันนี้คือมันที่เหลือเราแช่น้ำล้างไว้นะคะ แช่น้ำไว้ ขยันอยู่ค่ะ เพื่อลูกๆค่ะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่เลิกเรียนนะคะจังโมงละนี่ พ่อยังบ่ทันมาเลยค่ะนี่พ่อไปเก็บขยะแม่ตายอยู่ค่ะ รอพ่อก่อนค่ะ สวัสดีแม่สมไม่พาแม่ต่ายมาคุยกับแม่แป้งด้วยล่ะคะ โอ้แม่ต่ายนี้จะมาเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ โอ้ มันแก้วแกงเหลืองมันแก้วตะเภานี่บอกค่ะ
ก็สิแกงได้เบิดก็สิแกงได้คือกันนั่นล่ะแต่ว่า
แกงเหลือง เนาะอยู่ทางใต้
บ่แม่นอาหารของ
นี่พี่แขกเพิ่นบอกว่า ลองทำดู มันจะกรอบกรอบหวานนิดเพิ่นว่าอร่อยลองเลยแม่สมทานเลยจ้ะ ทานเล่นๆเพิ่นน่ะ
แกงใส่กะทิก็สิแซ่บ แล้วก็พากันกินข้าวได้ แต่ ทำไมต้องต้มเอียน อ้าวต้มเอียน
อุ้ยเอารถไปจอดนั่นยามฝนมานั่นรถกลับบ้านบ่ได้เด้นั่น รถเพิ่นแฮงแต่อัน ไม่เอี่ยมอยู่เปียกฝนก็บ่ได้ ไปหาหมอทันที วันนี้พี่ไปเล่นกับน้องอ้วนใช่ค่ะ พี่ปีก็บ่ยอมห่างน้องดอกค่ะเป็นห่วงน้อง จังซี่ล่ะค่ะถ้าได้มาหาน้องก็ติดน้องคัก โอ้ยเบิ่งแหน่ เล่นน้ำฝนบอกเขาว่าคือสิม่วนคักเนาะแม่บ่อยู่พ่อพาเล่นน้ำฝนบ่ฮะม่วนบ่เล่นน้ำฝนกับพ่อเสมกับน้องดาว หึ สนุกไหมคะ แม่ไม่อยู่หนูร่าเริงติเล่นน้ำฝนเลย เอ้ยแซ่บคัก พูดอะ เสียงกินหญ้าแม่เอือ กรอบๆเลย น้องก็รักด่ากับไปทางใดกับไปนำเนาะพี่ด่าเอ้ย
หนาวคือบ่เปลี่ยนเสื้อผ้า
อากาศ
บ่
อาบน้ำให้มันแล้ว
แดด
มาทันแล้ว
โลด
ตรงนี้ต้องกิน
โทรศัพท์
บ่ทันแล้ว
ยาดักไข้ก่อนนะคะ
อดเอา
ค่ะ
เล่นออกกำลังกาย
ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงเช่นกันนะคะพวกเราชาวช้างก็เป็นห่วงแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ช่วงหนาวจัด
เอาปีใหม่ออกไปเล่นน้ำไปเลย
พี่ดา ผลพี่ดา
พอกันไปเล่นมันมืดพุ่นบ่
มากับพอค่ะมากับพอ
ว่าแล้วแย่ไปได้สิมาเลี้ยงก็เปียกกับฝนแห้ง
ตกค่ะเบิ่งแน่ผุนน้ำขังอยู่ผุนค่ะผุนตกแห้งแห้งค่ะนี่
แรงอึ้งห้อง
ตกแห้งตก
มือแรงไปไต่เขียดเด้อพ่อใหญ่พิก
ฮะ
มือแรงไปไต่เขียดไต่อึง
ไอ้อึ้งบ่
อึงอ่ะอึงออกหลายน่ะ
เป็นประโยชน์นั่น
ฮะ
บ่นี่แหละ
น้ำติ
เพิ่นบอกว่าน้ำมันหมด
ประจำ
นั่นบ่นี่เลย
ถังเด้อไปบอกหัวหน้าโลดแล้วพ่อเพิ่นพอดี
นี่ น้ำมันบ่ถามเด็ก
น้ำหมดถังคือช่วงมันขาดมันเขาปั้นใส่ถังไว้เนาะบัดนี้ท่อมันขาดไงน้ำมันหมดถังมันกำลังปั้นขึ้น
มันเลยบ่แห้ง แต่เนี่ยคือบ่บอกเขาเนี่ยนะบอกเขาว่ามัน
เดี๋ยวสิมาเบิ่งให้เขาว่า
ฟองนั่นน่ะ เฮ็ดตัวนี้ไม่เห็นอาบหมูป่ามเห็นอาบัวแม่ตั้งวงเลยเปียกอยู่
อ้นพ่อเสียง ขยัน ทำโน่นนี่นั่น
แตก
จากบ่ฮู้ เห็นแต่น้ำอยู่หั่น
โอ้สวัสดีค่ะพี่ดิว อึ่งดาวไงพะนะ <laughs> โอ้ยอึ่งตัวนี้กินว่ามีมือหมด <laughs> อึ่งตัวนี้เลี้ยงไว้ดูเล่นนะคะอึ่งตัวนี้กินไม่ได้
เริ่มมาเป็นพวก
<laughs> พุ่นอะพุ่นอะ
โทรศัพท์ไปอยู่ในถุงสูง
พุ่นอะ
โอ้คักเคยท่วมแล้วละบ้านเฮานี่
ไป
เนาะบ่คัก อู้มันก็สิตกซ้ำกันล่ะพ่อใหญ่พี่
หลายๆบ่ เร็ว
พี่ซื้อนมแพะอัดเม็ดให้ลูก
เพราะว่าท่วมมัน
พี่ไม่มีใครกินเลย
กระตุกใส่สนามบินตุนมาเลยนะมันเนี่ยมากันนี่
เดี๋ยวจะส่งไปให้ลักกี้นะอย่าว่ากันนะพี่แขกแล้วโอ้ไม่เป็นไรค่ะพี่แขกขอบคุณมากค่ะ จังใดก็ได้ค่ะอึ่งเรียกทรัพย์จ้ะใช่ค่ะอึ่งตัวนี้ไว้เรียกทรัพย์ <laughs> อึ่งตัวนี้อึ่งพอว่าอ่อนอึ่งพอเลื่อนแม่ว่อนค่ะอึ่งตัวนี้
กินบ่ได้
เอาไปใส่บ่ได้ดอกกินบ่ได้ยางมันหลาย
อย่างหลาย
<laughs> โอ้ค่ะพี่ดิวขอบคุณค่ะ
อึงย่างอึงย่าง
มากับ
ไก่โตเสียงไก่โต
บ่ให้เป็นเพียบ่ค่ะพี่อเล็กนี่
แล้วตัว
ใส่ผสมกันแล้วก็ลดบ่หรือยังไงไม่ให้ตายหรือว่าไม่ให้มัน
เขาอันบอกแม่นเนาะ
คุณตาไปแก้เทรนนิ่งมาเล่นออกกำลังกายนี่
ไปเอาน้องมิ่งมาเล่นน้ำกันนี่
เขาบอกว่า
โอ้ติดลูกดก
7 9
แล้วก็
เขาเว้า7 8 9ระวังฝนเขาว่า
ฝนนะโอ้ตกมาจะใส่ปุ๋ยหมื่นเท่า
เพิ่นบอกว่าฝนมาฮอดพุ่นได้ล่ะ
เอาปุ๋ยหยอดพอดีเลย ฮอดใส่
มื้อน้องเสือบวชพุ่น
คุณนะฝนจากนี้ไปน่ะ
พูดแล้ว
ไปปุ๋ยมาใส่หญ้า ใส่หญ้าไปเลยเดี๋ยว หญ้าหน่อยกำลัง
แล้วหญ้าน้อยตัดไว้ใหม่กำลังขึ้นพอดีเลยฝนมาเอา
พอดีเลย3
ปุ๋ยไปอ่อยมัน งามเลยแหละ
ไปหาขายหญ้าดอกบัดนี้
ก็จะน่ากายหญ้า
แม่นหญ้ามือสูงก็ไปอยู่เดือกล่มเลย
ยากยาก
หญ้าบ่มีพอสิได้นี่ดอก
ตัดบ่ทัน
หญ้าน้อยหมดแล้ว
ผมตัดแล้วเลยแต่ต้นต่ำแต่ว่ามี
ตัดหญ้าเฒ่าบ่ทันเนาะ
มีแต่ต้นน้อยๆ
หญ้าบ่สูง ตัดมาแต่บ้านว่านบอกพอดีกันเป็นต้น
นี่ไม่ตัดเดี๋ยวเก็บตัดมันสอดกันตันปัด
ฝนลงไปเรื่อยมันใส่ปุ๋ยมัน
พูดพูดพูดแม่สีเดินผ่านพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
มาแม่สมเรือ30ตะกร้าสุดท้ายนี่มา
โอ้เหลือ 30 ตะกร้าสุดท้ายนะคะ
กลับบ้านแล้วจะได้ไล่พี่ปีไปบ้านแล้ว
โอ้เขาสิไล่พี่ปีเลิกเรียนแล้ว
5 โมงแล้วเนี่ย
แมน
จะค่ำแล้ว
เหลือ30ตะกร้าสุดท้ายนะจ้า พี่ปีสิได้กลับบ้าน
เสียแล้วกำลังสิได้
เอาเล่เข้ามาจ้าเล่เข้ามา5 โมงแล้วนะฝนตกเพิ่นก็นอน
เอาล่างล่างล่างก่อน
หรือว่าเพิ่นทำงานบ่ทันได้เลิกบุ
ก็เลิก5 โมงแล้ว
ใจเย็นลูกใจเย็น
เดี๋ยวไปล้างมันละกะตาฮัดแขว
ตัดทันเลย
ดินทรายเนาะฝนตกใส่เนาะ
มาอ่ะ
ตะเวนไปเห็นได้ครับ
จับพี่ปีนอนกับดาวเลย
ตะเวน
<laughs> สินอนบ่น้อบ่แม่นสิหยอกกันหมดคืนซะบ่ อึ้งกับเขียดตะหน้าหน่อย หยอกกันทั้งคืนแน่ๆเอ็กอักเอ็กอักอยู่นี่แล้ว
ตะกร้าแดงมายัง เอามาใบเดียวก่อนไหม
30ตะกร้าสุดท้ายนะจ๊ะ แม่แม่ FC ค่ะ
มาปูมาใบหนึ่งก่อน
เมืองนี้เด็กหน่อยตาดำๆนี่พุ่นขอแล้วขออีกอยู่คัน
โอ้
<laughs> รับรองว่าวันที่16แม่แม่ได้เลยแหละนี่ถ้าพี่ปีนอนอยู่นี่นะ <laughs> อะกวักกวักกวักอะไรเร็ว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 วุ่นทั้งพุ่นเอาแล้วกวักกวักกวักโอ้ยบอกคำเดียวเอาเลยจัดเลยน้องดาวบอก ผมหิวแล้วผมหิวแล้ว อะกวักกวักกวักอะกวัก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 เออกวักกวักกวักเออกวักกวักกวักเออกวักกวักกวักเออ
กวัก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  มาดิกวักกวัก
ใส่พี่ปีเด้ พี่ปีอะกวัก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 เร็วๆกวักกวักกวัก
มาพี่ปีมากวัก กวักกวัก โบกโบกโบก กวัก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 กันไหนกวัก
เห็นบ่ผุนทางผุน
กวักเป็นบ่น่ะ
บ่ต้องสั่งบ่ดาวบอกเดี๋ยวผมทำเอง
เห็นบ่น่ะดาวกวักอ่ะเอาจากสั้นเห็นบ่ขึ้นน้องดาวน่ะ
พุ่นพุ่น ดาวบอกว่าพี่ปีเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่
มา เอาพี่พี่ ยังที่ยังที่
อึงหน่อยโยกอึงหน่อยโยก
เอาตะกร้าใหญ่เอาตะกร้าไปล้างมือแล้วก็เอาถุงมัด
โยกเย กเอ้ย น้ำท่วมเมฆโอ้มาแล้วพี่แต้ว10ตะกร้าเดี๋ยวโอนตอนเย็นนะ
จ้า
ขอบคุณค่ะพี่แต้ว โอ้ตอนนี้ปั่นงานอยู่จ้าพนะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนเด้อมีเงินใช้ตลอดปีและตลอดไปจ้า จัดไปแม่สม2ตะกร้าเดี๋ยวโอนจากพี่แขกค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า เป็น 12ตะกร้าแล้ว
ขอบคุณมากๆนะคะทุกๆท่านนะคะ
ได้ 12 ตะกร้าแล้วแม่สม
อันนี้ยาดมมีหยังอยู่บ่
ยาดมห่างสิ
ห้างติดเจ้าติ
บอยาดมอันเพื่อนให้มือนั่นตัวนั้นผู้ใดบัวใส่กระตานั้นไว้เอ้า
เอาใส่ตะกร้าลืมเหรอวะลืมเอาออก ขอบคุณนะคะพี่แขกขอให้รวยๆและรวยๆยิ่งขึ้นไปค่ะ สวัสดีพี่ปีใหม่สวัสดีค่ะคุณพี่ ภาสการ สวัสดีอีกรอบนะคะแม่แม่ FC 165ท่าน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆตอนเย็นนะคะ
ได้12ตะกร้าแล้ว
12แล้วเหลือเท่าไหร่นะเหลืออีก16บอกเออบอก
18ปี
เหลืออีก18บอก
จ้ะ เหลืออีก18ตะกร้า
เหลือ18ตะกร้านะคะ18ตะกร้าสุดท้ายเอาเล่เข้ามาเล่เข้ามา เออพอเก็บขยะอีกแล้ว
เก็บเมิดมือลูกก็ย่ำอยู่เมิดมือ
เอาสวัสดีค่ะพี่พิมพ์ชนกน้องปีจ้ายังค่ะวะเอาพี่ปีจ้าก่อนเร
สวย็สวยสวย
ว จ้าสวย
เสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใส
โอ้
อุ้ย
ตังหนึ่งได้สองอยากเนาะยก
ไม่ต้องบอก จากคุณพี่อะไรคะนี่18ตะกร้าค่ะเพิ่นว่า
ไหน
แม่ว่อนหูบ่ อ่านบ่ออกภาษาอังกฤษ
พระ
พี่ต้องไปให้
พระระยาอะไรนี่แหละ
เขาโอนเป็นเงินสดไม่ได้โอนทางโทรศัพท์
พิรยาหรืออะไรเนี่ย
โอ้ ประภา
ประภา
<laughs> คุณพี่ประภา18ตะกร้าค่ะ
โอ้ครบแล้ว30ตะกร้า
ประภาค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
จัดไปเลย30 ตะกร้าครบแล้วขอบคุณมากๆนะคะแม่ซีมาจัดเลย
ครบแล้วค่ะ 30 ตะกร้าขอบคุณมากๆนะคะ คุณพี่ปีหิวแล้วคุณตาปีกเอ้ยมือเฮงแต่เหงาหิวแล้ว
เอาเอา
อดเอาอดเอาพะนะ
นี่งุ่มใส่โตปูเอากระมังออกให้ยาสีงุ่มเข่งไงใส่โตนั่น งุ่มไปนั่นละยา เอาอันขอเอาตัวยู่เขาออก
เมฆลอยมาอีกแล้วพุ่น
งุ่มแต่กระตาใหญ่เลยนั่นนะล่างกระตาใหญ่ใส่กันบ่นี่
สงสัยฝนจะมาช่วงเย็นนะคะนี่
หยุดหยุดพี่ปีหยุดเดี๋ยวแม่สิจัดให้อยู่
ถ้ามาแบบนี้ตกแบบสวยงามไม่มีฟ้าไม่มีลมก็สุดยอดเลยค่ะตกมาโหลดตกมาหมดขึ้นโหลด พอได้นอนมวนๆเนี่ยเนาะ
30ตะกร้ากับจะ15ตะกร้า บ่ต้อง15ดอกนับสร้างเฮาแล้วก็ใส่ให้มันครบ30เทแล้วก็ตาย่อยใส่กับตาใหญ่เลย
หกเชือกหกเชือก
ของจัดเป็น1 2 3 4 5จัดเป็นหาเชือกของมิ่งกับแม่เอาไปตะกร้าเดียวแบกไปเลย
คุณตั้งวันค่ะวันนี้กทมยังตกหนักค่ะ โอ้ตอนนี้ก็ตกอยู่ใช่ไหมคะ พี่จะได้กลับบ้านแล้วจ้าพี่ปีจะได้กลับไปหาแม่ต่ายแล้วค่ะ
หก หาตะกร้าหาตะกร้าใช้หลายๆ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เอากระตาน้อยไปก่อนได้จ้ะแม่ ย่าง กระตาน้อยออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หิวแหละหิวแหละ โอ้ยอย่าตีพี่
ดาวที่ได้กินอยู่ลูกอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใช่ค่ะคิดว่าคืนนี้คงต้องตกอีกแล้วค่ะนี่ ก่อนเมฆไหลมาอีกแล้วไหมคะนี่
เอาครบหายัง
ตกทั่วฟ้าเลยค่ะมื้อนี้
โอ้ลืมกระตานั่น อันนี้ไปท่านล่างเอาไปท่านนี้เดี๋ยวใส่ท่านล่าง
<laughs> มึงหันตูดใส่น้องเนาะ <laughs> บ่กล้าหันหน้าใส่น้องเลย <laughs> เออหันตูดใส่เลย
มันตูดใส่ได้ไหมเนาะ
<laughs> เออแอวยาวเลยนี่สาวแอวยาวสาวพิการ <laughs> เฮ้ย
โอ้ยน่ะเฮียเห็นนะ
ยอด น้องดาวบอกยังบ่ทันอิ่มระวังเด้อพ่อเสมเอ้ย เออเมื่อสะดวกก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพี่รวงทิพย์ เอาอีกจังหน่อยกันแล้วอะโยโยโยอะแรปเตอร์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 อะโยโยอย่าย่องได้แต่ว่า <laughs> พี่ปี พี่ปีสกัดไว้แล้วดาวอย่ามาไก่เด้อ
พี่ปีคือสกัดดาวลุงใช่ปะ
พี่สาวน้องใจนี่ นั่นนั่นนั่นเห็นโนนั่นนั่นเออ
ฮะ พี่ปีคือสกัดดาวลุงแท้
สกัดตัวโน สกัดไว้เนาะ เพื่อนใจร้อน <laughs> ใช่ค่ะนี่ กลัวไม่ได้กินนี่ อ่ะงัดงัดงัด โอ้ขอบคุณค่ะคุณพี่อเล็ก ขอบคุณมากๆนะคะ พายุเข้า มัน จะ
นี่ของเขาไทย เพราะว่าได้เอายาไป
หืม
<laughs> ใช่ค่ะพี่ปีสกัดซุปตานั่นนี่น่านน่านน่าน นั่นเขาหันหน้าใส่บ่ได้เลย จ้องพี่อย่างเดียว ดาวบอกอย่ามาใกล้ผมนะมื้อนี้ผมงดเย็ดนะผมบ่อิ่มนะพี่ปีนะ ยังบ่ทันได้ครึ่งท้องนะ <laughs> ไม่ค่ะพี่ปีไม่เคยทำน้องนะคะพี่ปีรักน้องค่ะ แค่หยอกหยอกเฉยๆ ติดน้องยังกับอะไรดีเหมือนกับปลาตั้งโกเลยค่ะนี่คู่นี้ น้องไปที่ไหนก็วิ่งตามอย่างเดียว
มา จากพี่แต้ว5ตะเอ้ย10 ตะกร้า
10 ตะกร้า
จากคุณประภา18แล้วก็จากพี่แขกอีก2รวมกันไปทีเดียวเลยนะคะบซับเลยมันแก้วบันนี้ฟ้าวแห้งยันลูกหิว
มันเป็นอย่างหัวเหล็กอยู่
ไปเด้อค่ะ
รวมกันแล้วนะคะไปแล้วนะคะ
เอากินให้สะใจเลย คุณไปใช้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 
เดี๋ยวพี่ของพี่ปี
นั่นนั่นนั่นไปดึงของน้องมาอย่างพี่ของหนูอยู่พี่
เอาไปให้แม่ลูกเอา
ใจเย็นใจเย็นเออ เอากินลงไป
เออใช่
สุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ โอ้โหตอนฝนตกนะแม่บ่ได้อยู่เนาะ แม่เลยบ่รู้ค่ะแม่ขึ้นแม่กับแม่ว่อนแม่ส่งกับแม่วอนขึ้นไป เสียค่าน้ำค่าไฟนะคะข้างบนติดฝนลงมาไม่ได้เป็นชั่วโมงนึง พี่เดือนก็ได้แล้วนะคะ แม่แป้งก็เอาไปให้แล้วนะคะนุ่น ส่วนน้องมิ่งอยู่ที่บ้านนะคะคุณตาพริกเอาไปให้แล้วนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับน้ำใจของแม่แม่ FC ทุก ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ วันหน้าค่อยว่ากันใหม่ พรุ่งนี้พี่ปีจะได้มาหาน้องไหมเนาะ มื้ออื่นแม่ว่อนไปเอาพี่ปีมาเล่นน้ำน้องเนี่ยเด้อ
ว้ายไผจิกล้าจับมา เออ
ซ่อมท่อน้ำเสร็จหรือยังคะยังเลยค่ะ เราเพิ่งแกล้งหัวหน้านะคะตอนขึ้นไป เสียค่าไฟค่าน้ำนะคะเพิ่งแจ้งหัวหน้านะคะ ไม่มีแอปนะคะเพราะว่า มันเป็นขององค์การค่ะ เราต้องไปจ่ายเองค่ะ ของสวนสัตว์นะคะเราต้องขึ้นไปจ่ายเอง
อะไรห่างแห้งเขาก็ตีกันเนี่ยเขาไปกับหก
ว่าเสมจะไล่ต่อบ่ไล่กลับบ้านโอ้ไล่บ่ได้บ่มีเน็ตเครื่องเพิ่นต้องไล่อยู่นี่เอาไล่อยู่นี่ก็ได้ ไล่บ่
คลิปไปสองคลิป
ถ่ายคลิปไว้ละเต
ไปคลิปไปลงมือได้ป่ะ
มะพร้าวไม่มีนะคะ
ออกมาจะเอาไปใส่แถวห้องห้าง
ท่อน้ำไม่ได้แตกนะคะแม่ว่อนผู้หน้าเพิ่นว่าหยังเกาะ
น้ำมันเหมือนจากถัง
น้ำบ่มี
น้ำหมดจากถังเงินบ่
จากที่ท่อแตกมือนั้นน้ำบ่มีน้ำหมดจาก
วันที่ท่อแตกนะคะน้ำไหลหมดจากถังก็เลยน้ำดันขึ้นถังไม่ทันนะคะ
เดี๋ยวล่างกระตาอยู่
มันก็เลยน้ำไม่ไหลค่ะแต่เราแจ้งหัวหน้าแล้วค่ะ
สิคัดตะกร้าตัวใดมันแตกแห้งออกนะมันเกะกะนะมัน
อุ้ยพี่ปีเมื่อแล้วนะ กินเร็วเถอะ หมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว
เอาน้องดาวโอ้น้องดาวบัดขอบคุณครับแม่แม่ FC ก่อนเร็ว
ขอบคุณครับเร็วๆ
ครับก่อนลูกครับเร็วขอบคุณครับครับก่อนลูก ครับขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ
เฮ้ย
ตะกร้ามาแน่นั่น
ขอบคุณสวยๆขอบคุณครับสวยๆเออ โอ้
เบิ่นเลยพะนะ
โอ้ขออีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขออีก
เอาตะกร้ามา
ปีใหม่ขอบคุณค่าก่อนปีใหม่ขอบคุณค่าก่อนจ้าให้
หมดแล้วลูกหมดแล้วดาวหมดแล้ว
ใจสวย
สวย ขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับแม่แม่พ่อพ่อแม่แม่
ถอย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 ไปสวยๆแม่ลูก
FC ใจสวยถอยไปปุ้ยสวย สวยสวย
ย่อขาในแม่มีแต่เสียงแท้ ไม่ลืมนะคะไม่ลืมนะคะมีน้องแล้วก็ยังรักน้องดาวเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณค่ะพี่อเล็ก เดี๋ยวสั่งได้อ่ะ <laughs> อ้าวจ้าจ้าสวยๆก่อน
ใจสวยใจสวย ใจสวย ใจสวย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 
เอ๊ะ สำนั่น สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมนะคะ1แชร์1 ไลค์คือ1กำลังใจของพวกเรานะคะ
ไป
เดี๋ยวแม่ขออนุญาตจบไลฟ์สดนะคะจะพาพี่ปีกลับบ้านแล้วจ้า
ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ น่ารักดีนะพี่ปีน่ารักมากจ้ะเปิดมา <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยค่ะขอบคุณมากๆจากใจจริงนะคะขอบคุณแล้วขอบคุณอีกค่ะ